เราอยู่ที่นี่ เทียบกับเราอยู่ที่กรุงเทพ ทั้งวันแบบเดียวกันเนี่ย อะไรให้ความรู้สึกกับเรา ที่เราประทับใจกว่ากัน
นี่
ฮะ
ที่นี่
ที่นี่
นี่ค่ะ
อ่าก็ดีแล้วงั้นก็มาให้บ่อย
อืม
ให้คุณแม่พามาให้บ่อย แล้ว ชื่ออะไรนะผู้ชาย
ทอฝันค่ะ
อ๋อ
ทอฝัน
ทอฝันและผู้ชาย
มาวินค่ะ
มาวินเออมาวินน่ะมีความรู้สึกยังไง
เอ่อ ที่นี่มันเงียบกว่ามันก็สงบกว่า
พูดดังๆ
แต่ที่กรุงเทพมันแบบ อากาศเย็นแอร์เย็นกว่า
แต่ ให้ความรู้สึกแก่ตัวเราเองน่ะ อันไหนให้ความรู้สึก
อืมที่นี่นะเพราะมันไม่มีโทรศัพท์ไม่มีคอมพิวเตอร์
เออ
อืมมันก็เลยแบบ ไม่รู้อ่ะมีสมาธิได้นานกว่า
เออ แล้วเทียบกันสมมติเราเทียบด้วยความสุข เรามีความสุขกับการอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ โดยไม่มีอะไรปรุงแต่งอย่างเงี้ย กับ ที่กรุงเทพที่มีสารพัดอย่าง แต่บรรยากาศภายนอกมีแต่ความสับสนวุ่นวาย อันไหนให้ ความรู้สึก ดีกับเรามากกว่ากัน
น่าจะธรรมชาตินะ
อืม
มาวินนะครับ
มาวินแล้วครับ
มันต้องสลับไปสลับมาเพราะอยู่
อ้าวไม่เป็นไรครั้งแรก
เพราะอยู่ที่เดียวสักที่ถ้าเหมือนอยู่ที่นี่นานเกินมันก็แบบ
ก็จำเจ ถูกต้อง
ไม่ทันไม่ทันโลกถ้าอยู่ในโลกนานเกินมันก็
เบื่อหน่าย
ไม่มีสมาธิ
แต่ต้องเอาคอมมา
เออ อ้าวไม่เป็นไร ก็เราก็เดินตรงกลางมันนี่แหละ นะพระพุทธเจ้าก็สอนให้เดินตรงกลาง ไม่ใช่หมกมุ่นทางใดทางหนึ่งเหมือนกัน
เดี๋ยวนะครับ
นะครับ แล้วถ้าแม้ถ้าเราเดินตามพระพุทธเจ้าตกลงการเรียนธรรม ไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อหน่าย เพราะท่านให้มีการผ่อนคลายไปในตัวตลอด เข้าใจนะเออ
ตอบไหมครับเข้าใจครับ
เออ
เข้าใจครับ
เออ ท่านอื่น แป๋วมีอะไรไหม
อืมยังไม่มีค่ะแต่เมื่อกี้นี่มีเหตุการณ์แบบ เหมือนกระทันหัน เหมือนเห็นว่าหมาเนี่ยรถเราต้องชนแน่นอน แล้ว ได้แต่หลับตาค่ะหลวงพ่อไม่ทันได้อวยพรเขา เท่านั้นนะคะ
อืมแล้วชนโจมแล้วชนไหม
<laughs> คือมันไม่ทัน
อ่ะแล้วแต่นี้มาดูที่ว่า สภาวะตอนที่รถมันจะไปชนกับหมาเนี่ยความรู้สึกเราเป็นไง
ไม่ได้ เฉยๆไม่ได้ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรแต่เห็น
ไม่ตื่นเต้นไม่ได้อะไร
ไม่ตื่นเต้นค่ะ
ออกไปทางความคิดไหม
ไม่ค่ะ ก็เหมือนกับว่า คือเหมือนเห็นระยะแล้วว่าเนี่ย เออยังไงก็โดนก็ ก็กลับมาอยู่คือแบบหลับตาจริงแต่มันก็กลับมาอยู่กับหัวใจเต้น ค่ะ
กลับไปอยู่กับมรรค
ก็ไม่ได้ปรุงกลับมาอยู่กับมาก็ไม่ได้ปรุงอะไรแต่ก็ไม่ได้ทันว่าอวยพรเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วพอแบบเออได้ยินเสียงโคมก็อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้ ตกใจไม่ได้อะไร
คือเมื่อกี้เรา พูดกันนะมันมีกรณีบางกรณีที่ว่า พอเราอิ่มเอิบเบิกบานแล้ว เราไม่ได้กระตุกมันด้วยที่นี่เดี๋ยวนี้ สภาพจิตที่มันอยู่ตรงนี้มันคล้ายๆตำแหน่งอุเบกขาแต่มันจะพร้อมที่จะลองจะเข้าสู่ร่องเดิม
อืม
คือเป็นความคิดต่อไปเลย นะถ้าอันนั้นแล้วมันก็หมุนเข้าร่องเดิม แต่ถ้า สภาพจิตที่มันอิ่มเอิบเบิกบาน ที่นี่เดี๋ยวนี้กระแทกมันเข้าไป จะเห็นว่าจิตที่เป็นเงาลางๆที่พร้อมจะเดินร่องเดิม มันจะละลายตัวมัน ไปสู่ความกลมกลืนกับธรรมชาติ มันมีทางแยกอยู่เป็นอย่างนี้ทางนี้กลมกลืนกับธรรมชาติ ไอ้ทางนี้ไปทางความคิด นะตอนที่ เราอิ่มเอิบเบิกบานมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะไปทางความคิด มันไม่ไปทาง ที่นี่เดี๋ยวนี้ที่สลายตัว นั้นใครก็ตามรู้ตัวว่ามันอยู่ตรงไหนถ้าอยู่ตรงนี้ก็ถูกแล้วก็ว่าไป ถ้ารู้ตัวมันไปทางนี้ก็ฝึกกระแทกจิตตัวเองการกระแทกที่นี่เดี๋ยวนี้น่ะคือ สติเรียกสติเท่านั้นเองฝึกให้สติมันเกิดอะ
ค่ะ
นะ ก็แก้เอาตรงนี้นิดหนึ่ง
ค่ะ สัมผัสได้ค่ะหลวงพ่อมันจะเบา
อืม เออ ก็ได้แค่นี้ปั๊บเนี่ยเราก็หมั่นประคองจิตให้อยู่กับบรรยากาศแบบเนี้ย
อืม
ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะกระทบอยู่ตลอดแหละ กระทบปั๊บเราเลี้ยวให้ถูกอย่างตลอด สัก เราว่าสักเจ็ดวันเนี่ยเราก็จะคล่องแล้ว พอคล่องแล้ว สภาวะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเราก็จะอยู่ด้วยความไม่มีทุกข์ สบายสบาย แต่นี้พอสบายสบายเห็นว่ามันจะมีมันมีสิ่งอันหนึ่งที่มาประกอบด้วยคือสิ่งแวดล้อม ใจเราสบายแต่ถึงแม้ร้อนมันไม่สบายเราก็ต้องสองสามวันเราก็ต้องเพ่น เรียกว่าไปชาร์จแบตเตอรี่อ่ะเออ
ไม่ฝืนสู้ ไม่ฝืนแบบยืนอยู่ตรงท่ามกลาง สงคราม <laughs> สงครามโลก
สงคราม
เข้าใจค่ะหลวงพ่อ
เออแค่นั้นถ้าไอ้ที่ยืนนั่นคือท่ามกลางความคิดแล้ว เออเห็นไหมแต่ถ้ากลมกลืนไปกับธรรมชาติก็นี่ไง ก็แค่นั้นพอเราประคองอยู่กลมกลืนเนี่ยไม่มีทุกข์ตลอดอะแล้วพอทำจนคล่องคล่องแล้วมันไม่มีทั้งชาติเลย แล้วเวลานอนที่เราจะฝึกได้เลย ก็อิ่มเอิบเบิกบาน แม้จิตไม่ฟุ้งซ่านละอิ่มเอิบเบิกบาน เพราะอิ่มเอิบเบิกบานมันเบิกบานแล้วมันไม่นอนสักทีที่นี่เดี๋ยวนี้มันฟับ ลองดู
เติม
กระแทกมันเข้าไป
ค่ะ
เพราะจิตเรามัน พวกเราเนี่ยยอดนักคิดก็คือยอดนักดื้อ แล้วมันจะไม่ลงร่องใหม่ ต้องเน้น ไม่รู้นะก็ ไอ้ไอ้นี้มันไม่มีในตำราจากประสบการณ์จริง งั้นก็แต่ละคนก็ลองลองเอาไปแอพพลายดู ใช้ได้ก็ใช้ใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยวหาวิธีใหม่ <laughs> นะที่จะเติมให้ก็มีแค่นี้แหละตรงนั้นต้องทำเองหมด นะถ้าอาจารย์กระเชนเราหมดแล้ว
ครับ ก็คืออย่างเมื่อเช้าที่บอกว่า ให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน มันก็คือตัวเดียวกับที่นี่เดี๋ยวนี้ ก็คือทำที่บอกว่าให้เรามองเบอร์เบอร์ไปไม่โฟกัสจุดใดจุดหนึ่ง มันจะกลับมาอยู่กับการเจริญมรรคเองโดยธรรมชาติ ไม่ได้ไปเข่งไม่ได้ไปอะไรกับมันเลย มันจะรู้สึกถึงหัวใจเต้นรู้สึกลมออกโดยที่เราไม่ได้ไปเพ่งไปจ้องมัน เพราะนั้นลองลองทำอย่างเงี้ย แบบทำแบบโง่ๆเลย มันจะกลับคืนสู่ธรรมชาติ แล้วมันจะเร็วมากเลย แล้วเราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่มีความคิดเลย พอมันจะมีความคิดขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มแล้วเราก็เอาทานใส่ให้มัน มันก็จะเข้าสู่กระบวนการเจริญมรรค ซึ่งเป็นธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องไป ไม่มีใครทำ มันเป็นการขับเคลื่อนโดย โดยธรรมชาติที่กลมกลืน เป็นอัตโนมัติ เพียงแค่ เรากลับมาอยู่กับตรงเนี้ยณปัจจุบันให้ได้ แล้วมันก็จะลื่นไหลสบายๆเนี่ยแล้วมันก็จะเห็นความเป็นจริงเลย ไอการรับรู้อะไรก็เหมือนเดิมเราไม่ได้ไปปิดกั้นอะไรเลย เห็นไหม มันก็กลมกลืนกับธรรมชาติแบบเพียวๆนะเพราะฉะนั้นคือถ้าฝึกตรงนี้ได้มันก็จะเป็นตัวช่วยอันหนึ่งที่ทำให้เราลดงานได้เยอะ ไม่งั้นเราต้องมานั่งจัดการกับความคิดเยอะมาก ใช่ไหมไอ้นั่นก็ต้องอยากรู้ไอ้นี่ก็รู้เสร็จเรียบร้อยรู้ไง รู้ที่สุดในที่สุดก็ต้องไม่รู้ เลิกรู้ให้ได้ ใช่ไหม เพราะนั้นพออยู่เงี้ยให้มันนั่นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราอยู่กับธรรมชาติได้เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องปกติที่เรา ดำเนินชีวิต แล้วการทำงานอะไรของเราที่เราเห็นเห็นเนี่ยเอ้าทำไมไม่หยุดอ้าวก็เราไม่ได้คิดว่าเราทำเราทำให้มันเป็นทานให้หมด เพราะนั้นมันจะไม่มีความเหนื่อยหรอก แล้วก็จะเห็นว่าอ้าวทำไมทำอะไรเงี้ยอ้าว ก็ร่างกายเขามีไว้ให้ใช้งาน เราไม่ใช้มันเสื่อมมันก็เสื่อม แต่นี่ด้วยด้วยความปรารถนาดีของโยมอ้าวเนี่ยไม่พักสักทีอ้าว พักแล้วมันก็เสื่อมก็ใช้ให้คุ้ม ใช่ไหมก็เขาให้ให้มาใช้งานเขาไม่ได้ให้มาพัก ก็ใช้มันเกิดประโยชน์ที่สุด ใช่ไหม ก็เท่านั้นเองก็ขับเคลื่อนมันไป ไอ้คนไอ้คนทำก็ไม่ได้ทุกข์เลยแต่คนเห็นคนเห็นเราทำมาทุกข์แทนเรา ใช่ไหมก็ไปอยู่กับกระบวนการคิด คือต้องเข้าใจว่า เราก็ทำงี้ตั้งแต่เด็กจนเป็นเรื่องปกติ มันกลายเป็นว่าการทำงานคือการการปฏิบัติธรรมของเราในชีวิต เพราะนั้นก็เลยกลายเป็นทำแบบแฮปปี้ดีด้าสบายๆไม่ได้ไปทำเพื่อจะหวังผลอะไร แต่มันกลายเป็นว่าทำเป็นการทำทานที่มันมันเป็นจาคะที่ ที่มันเป็นเครื่องอยู่ของเรา นะเพราะนั้นบางทีเราก็ เราจะเอาความคิดเราเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย ตามที่เราต้องการมันก็ไม่ใช่ของใครของมัน เพราะนั้นไม่ต้องมาห่วง ไม่ต้องห่วงฉัน เพราะนั้นก็คือแต่ก็ต้องทำให้ฉันนะ เนี่ยก็ถือทำให้มันสบายๆเงี้ย แล้วมันก็ไม่ได้ไปเครียดอะไรกับมันไง และอย่างหนึ่งก็คือหนึ่ง จะว่ามันก็เป็นการสอนงานด้วยบางทีเราใช้งานเขาเรามีลูกน้องไง เราสอนงานเขาเนี่ยถ้าเราไม่ทำเอง อ่ะดีจะใช้อ่ะพอเห็นเราทำด้วย มันก็จะคนละฟิลแล้ว เห็นไหมมันจะคนละมุมเลย เพราะฉะนั้นนัยยะสำคัญมันก็เป็นการฝึก จิตของเราด้วยเอ้ยอย่างเงี้ยทนได้ไหม แล้วก็จะเห็นความเป็นจริงว่าถ้าเราเงี้ยอะไรก็ได้มันก็จะง่ายที่สุด มันก็กลับคืนสู่ปกติ มันก็ทำแบบเบิร์ดเบิร์ดสบายๆนะอันนั้นก็ไอ้ส่วนที่โยมเป็นห่วงก็ต้องขอบคุณ ในความปรารถนาดี แต่ก็เป็น มันก็เป็นเรื่อง ปกติ มันทำจนมันมันเป็นเรื่องธรรมชาติ นะมันก็เลยมีความสุขกับการที่ทำตรงนี้ คือถ้าไม่ทำเนี่ย มันเหมือนไม่ได้ปฏิบัติ ก็มันคือจะคนละฟิลนะของใครของมันมันจะมีทริคของตัวเองว่าเฮ้ยทำไงเป็นเครื่องอยู่ ที่มันเกิดกุศลได้มากที่สุด นะแล้วก็ ทำแบบไม่มีตัวเรา ทำแบบไม่มีเราทำ มันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น นะสมัยก่อนก็คนละมุม นะหลวงพ่อบอกเอ้ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยพวกขนโคให้คนอื่นเขาขนกัน เราเลิกขนอันนี้คือเบามาแล้วนะ <laughs> หลวงพ่อบอกไปขนขนเขาโคกัน <laughs> ก็ในนี้ก็ไม่ไม่ค่อยไปขนขนโคเท่าไหร่เลย แต่บางทีมันก็ มันก็อย่างไปสอนที่ชุมพรนะพอโรงเรียนเขารู้ว่าเราไปสอน อาจารย์นิมนต์มาครึ่งชั่วโมงสอนเด็ก ก็ไม่รอดอยู่ดี <laughs> ก็เอาบางทีก็เอาไปยับยับไปอ่อยเหยื่อหน่อยหน่อย <laughs> เอาครึ่งวันก็เอาอ่ะครึ่งวันก็ครึ่งวัน ก็อย่างว่าก็อ่ะก็ทำไป นะก็คือให้รู้ไว้ว่าเออมันแต่ละคนก็จะมีสไตล์ ในการในการเจริญมรรคจะต่างกัน อันนี้ก็คือเป็นทริคก็คือจะเอาเป็นว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ของใครของมัน แต่อันนี้เป็นเป็นอันหนึ่งที่จะให้รู้ว่าอ๋อเทคนิค ถ้าทำงี้ได้ดูที่มันเป็นไงเข้ากับเราได้ไหม นะไม่ได้มายึดว่าไอ้ต้องเอาทางนี้อย่างนี้ นะก็คงจะได้แนว แล้วก็ได้เห็นว่าเฮ้ยหลั่นล้าได้สบาย เอ้าร่างกายมันก็เสื่อมเป็นเรื่องปกติ เมื่อคืนคุยกันเรื่องแล้วนะ นี่เขาบอก ถ้าเกิดไปอย่างวันนั้นนะจะให้ทำไงบอกไม่ต้องมาเรียกเรา
เปล่าก็เนี่ยก็ตายคามือมาแล้วไง
แล้ว
เออเราก็ถามว่าอ้าวถ้าป๊อกไปอีกจะให้ปลุกไหมอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง อ้าวถามเนี่ยพินัยกรรมนะ หลับไปแล้วจะให้ปลุกไหม เออบอกแล้วนะไม่ปลุกนะเออโอเค
ปล่อยฉันไปเถอะ อาจารย์
อ่ะไอ้อย่างนี้นะคือก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในเพศของฆราวาสเนี่ยเราก็จะหลีกเล้นหลีกหนีหน้าที่ภาระทางสังคมไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการที่เรามาแตะสังขารคือใช้ตาหูจมูกลิ้นใช้ความคิดเวลาไปอยู่กับโลกเนี่ย สู้กำกำลังเขาจะเยอะที่นี่เดี๋ยวนี้บางครั้งกระแทกไม่หลุดล็อกนะหรือมันกำลังไม่พอนะพอกำลังไม่พอทำไงนะเออเราให้อย่างนี้อย่างแรกอะใจยิ้มยิ้มเอิบเบิกบานไอ้อย่างที่สองเรื่องราวทั้งหมดไม่ว่าเขาจะแสดงในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นหรือเขาแสดงในแง่มุมที่เราเคยรู้เคยเห็นออกมาให้รายละเอียดออกมา มันไม่ได้สำคัญผมไม่ได้บอกไม่ดีนะสิ่งที่สำคัญกว่าคือไม่ทุกข์ที่นี่เดี๋ยวนี้หรือไม่ทุกข์ณปัจจุบันเพราะไม่งั้นเขาก็จะเอาสิ่งต่างๆนานามาหลอกล่อแล้วก็ปกปิดไว้ไม่เห็นตัวจริงก็คือไอ้ตัวเราหรือผู้สังเกตผู้ยืนดูผู้รับรู้ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้มองไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยวิธีการหลักการก็คือเออก็รู้สึกตัวเมื่อไหร่ยิ้มยิ้มแบบเนี่ยน้องปิติได้แล้วแหละให้ใจมันยิ้มไอ้ยิ้มเสร็จเออก็ดูซิไม่ทุกข์นะปัจจุบันเนี่ยพอไหม พอก็เออมันก็จะจบตรงนั้นแหละที่นี่เดี๋ยวนี้มันจะคลายออกได้แต่ในหลายครั้งหลายคราวพวกเราใช้สังขารเยอะกำลังเขาเยอะเนี่ยกระแทกไม่ออกพอกระแทกไม่ออกไม่ออกก็คือไม่ออกไม่ต้องเขาเรียกว่าไงไม่ต้องไปฝืนให้คิดซะว่ากำลังไม่พอแล้วไปเดินเดินขี้คลายเดินสบายสบายเพราะถ้าไปจอจอจอเสร็จ นะเพราะทั้งหมดทั้งมวลเป็นปัจจุบันแต่ไอ้ที่เราไปจ่อไปจ่ออะไรเกิดขึ้น อยากก็มาอีกแล้วจะกระแทกให้หลุดเห็นไหมก็เสร็จหมดอะเพราะงั้นนะก็เนี่ยเห็น concept แล้วพอเราเห็นแล้วว่าทำยังไงแล้วการจะกระแทกตรงนี้ให้ได้เนี่ยมันก็ต้องเขาเรียกว่าบ่มอินทรีย์ในระดับหนึ่งคำว่าบ่มอินทรีย์ในที่นี้เราไม่ได้หมายถึงทำตัวจมอยู่ในความเพียรแต่หาหลีกเล้นหาที่สัปปายะคำว่าที่สัปปายะนี้ไม่ได้หมายถึงต้องเขาเรียกว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้ไม่ที่ที่สงบที่เขาเรียกว่า ให้ทำให้เราเนี่ยถอยออกจากการปรุงแต่งอะถอยออกจากการใช้ตาหูจมูกลิ้นกายได้ นะแล้วถามว่าเป็นไงลองดูสิแค่พวกเรากลับบ้านความคุ้นเคยของบ้านเราอ่ะมันจะหลอกล่อกิเลสหูตาอะไรมาสารพัดไม่ทันกินมาหรอกโอ้มันขี่คอเลยแล้วเนี่ยเราก็ลองเออย้ายที่มั่งอะไรบ้างไปอยู่ในที่เงียบสงบจากที่เคยเดินในที่คุ้นเคยที่สบายอ่ะลองไปเดินที่ที่เออในเป็นสวนลุมที่มันปลอดภัยในระดับหนึ่งเปลี่ยนบรรยากาศดูเดี๋ยวเราจะเห็นอะไรที่มันแปลกหูแปลกตาและไอ้ที่มันซ่อนอยู่ว่าอย่างเช่นเห็นอะไรอันตรายมามันจะจึ๊กมาเนี่ยมันจะเป็นโจทย์ให้พวกเราและแต่ถ้าพวกเราอยู่ในที่เดิมๆนิ่งๆนะก็เราก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้นะก็ไม่รู้ตามวาสนาแต่สิ่งหนึ่งที่จะเกิดประโยชน์ที่สุดเลยพระพุทธเจ้าบอกจิตหรือหรือมารเนี่ย นะเปรียบเหมือนพญาช้างกำลังของเราเนี่ยเหมือนสติกำลังของเราเนี่ยเหมือนเชือกเชือกที่คล้องคอช้างอยู่อะเราก็ต้องคอยยื้อคอยดึงเขาไว้เพราะไม่งั้นเขาก็จะออกไปเรียกว่า กระโดดโลดเต้นน่ะนะนะวิธีการที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยท่านบอกให้มักน้อยให้อยู่ในศีลในธรรมในคุณธรรมจริยธรรมมันเป็นยังไงล่ะหลายคนหลายท่านจะเอาชนะช้างด้วยการไปทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแกร่งแข็งแรงเพื่อจะดึงสู้กับช้างก็ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ทางที่พระพุทธเจ้าท่านสอนท่านบอกเธอก็อย่าให้อาหารช้างสิเดี๋ยวช้างอ่อนกำลังลงเห็นไหมเราก็ไม่ต้องใช้อะไรมากเนี่ยทางสายกลางและการไม่ให้อาหารช้างไม่ให้อาหารจิตก็คือก็คือเราไม่แตะสังขารพอไม่แตะสังขารคำว่าไม่แตะสังขารคือใช้เขาให้น้อยที่สุดให้รู้ไว้เลยว่าใช้เขาเมื่อไหร่ ช้างได้กินอาหารและเขาจะมีแรงเพราะนั้นอะไรไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปแตะแต่ถ้าถ้าแตะก็ให้รู้ว่าเออมันเป็นพิษเป็นภัยนะเราก็จะแตะเสร็จหน้าที่แล้วก็จะถอยกลับมาพอเป็นแบบนี้ช้างจะค่อยๆอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลงตรงนี้แหละเรียกว่าการบ่มอินทรีย์แต่การที่เราไปพัฒนาตัวเองให้มีกำลังให้แข็งแกร่งขึ้นมันไปด้วยกำลังสติสมาธิเออมันก็จะไปอีกอีกเลเวลนึงและเราเราก็จะสอนแค่ทางที่พระพุทธเจ้าท่านได้กล่าวเอาไว้นะทางที่เราพูดตรงนี้มันมาจากไหนไปฟังในโอวาทก่อนนิพพานได้นะท่านเปรียบเหมือนจิตเนี่ยเหมือนยักษ์เหมือนช้าง เรียกเรียกว่าเรามักน้อยลงมาไม่ให้อาหารเขาช้างตัวเนี้ยก็จะอ่อนแรงพออ่อนแรงปั๊บเราก็จะพอควบคุมเขาได้ก็คือมันจะกระแทกได้ง่ายขึ้นนั่นเองเออแล้วเนี่ยพอได้หลักการแบบนี้ท่านทั้งหลายก็ลองไปทดลองทำกันดู <laughs> อ่ะมีคำถามไหม
น่านึกว่ายกมือถาม
ตกลงไม่มีคำถาม ทุกคนทำได้หมดแล้ว พรุ่งนี้สำเร็จอรหันต์หมด <laughs> คืนนี้ทำเข้า เหลือแต่ทำ นะ ถ้าไม่มีคำถามก็เดี๋ยวลอง ก็ ทำธุระส่วนตัวกินข้าวกินปลา แล้วคืนนี้ก็เดินผ่อนคลาย แล้วดูแล้วก็นอน นอนก็กำหนด ไปดูปล่อยให้อิ่มเอิบเบิกบาน ถ้ามันไม่หลับก็ที่นี่เดี๋ยวนี้ คือให้มันอิ่มเอิบเบิกบานก่อนนะ
คืนนี้ เขาไม่ได้
แล้วลองกึกหนึ่งดูที่มันหลับไหม
ล้างมือ
ลองทำดู
คืน
แต่ไม่ได้ตั้งเจตนาว่าจะหลับ ตั้งเจตนาว่าที่นี่เดี๋ยวนี้ คือปัจจุบันธรรมแค่นั้น อะไรจะเกิดขึ้นพร้อมรับ เห็นไหมไม่ได้จดจ้องว่าอยากจะหลับ แต่เป็นว่า คือ ให้จิตมันเปลี่ยนมุมอะก็คือที่นี่เดี๋ยวนี้ ให้จิตมันกว้างขึ้นเท่านั้นเอง พอเห็นจิตกว้างขึ้นอะไรเกิดขึ้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าสู่กันฟัง ดีไหมนะอ้าว โยมแอ๋วมีอะไรเสริมไหม
อ่า โดยเฉพาะที่เรื่องของที่นี่เดี๋ยวนี้นะเจ้าค่ะ ประสบการณ์ที่เจอโยมมาเจอที่นี่อีกครั้งหนึ่งก็คือ อย่างเมื่อคืนเนี้ย ถ้าพูดไปแล้วร่างกายเริ่มเหนื่อยนะหลวงพ่อ เพราะว่าสามวันที่มาทำอะไรต่ออะไร แต่พอเมื่อคืนนี้ ปกติของโยมเนี่ยถ้าเข้าที่นอนเนี่ย เจริญมรรคแป๊บเดียวค่ะหลวงพ่อ
อืม
ไปเลยเรียบร้อย แต่สามเมื่อคืนนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ หลวงพ่อเจ้าคะ สิ่งที่เป็นมหัศจรรย์มากเมื่อคืนนี้คือ มันจะไปแบบไม่ใช่หลับแบบดับไปเลยอย่างนี้ ระหว่างที่มรรคเราเห็นเลยว่ามรรคก็ยังอยู่หัวใจเต้นอะไรสัมผัสได้หมดทุกอย่าง มันจะมีอาการที่เรียกว่าเหมือนกับ มันจะรวมก่อนค่ะหลวงพ่อมันเหมือนรวมเข้ามาอย่างนี้ก่อน นะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย วันที่หลวงพ่อให้ลองทำตรงนี้ที่โยมลองทำตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะคะ
ฮะ
แต่เมื่อคืนมันเป็นอย่างนี้หลวงพ่อมันรวมปั๊บ แล้วมันไปทางนี้ แล้วมันไปอย่างนี้ อย่างนี้เจ้าค่ะเมื่อคืนนะคะ
อืม
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยตื่นเนี่ยตอน ตีสี่เป๊ะ ตื่นขึ้นมาหลวงพ่อคะ มันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่ง คือคือมันมีความรู้สึกว่าเออความสดชื่น มันเป็นความสดชื่นที่เป็นแบบ เบาๆนะคะแล้วก็เป็นแบบไอ้ความเหนื่อยอะไรมันไม่มีเหลือ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเมื่อคืนนี้ก็ถึงบอกว่าไอ้ไอ้คำว่าที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ย สำหรับโยมเนี่ยมัน
มันตรงตัวใจเนี่ย
มันตรงจุดค่ะมันตรงมาก
เออ
นะคะแล้วก็แล้วก็เออมันมันลึกซึ้งกว่าคำว่าปัจจุบัน สำหรับโยมนะคะมันลึกซึ้งกว่าคำว่าปัจจุบัน ก็ก็ก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะ
นะโมทนาสาธุกับโยมแอลด้วย นะก็เป้าหมายไม่เดี๋ยวถ้าเป้าก็เอาอีกไม่ใช่เป้าอะก็คือเราเราจะเดินทางไปทางสายกลางแบบนี้แหละ คือคำตอบ แต่การจะเข้ามาแต่ละคนจะเข้ามามุมไหนก็แล้ว แต่คำตอบก็คือแบบนี้ เดี๋ยวคำตอบออกมามันก็จะตรงกันหมดแหละ
อีกนิดนึงค่ะหลวงพ่อคือเมื่อก่อนนี้คำว่าปัจจุปัจจุบันของโยมโยมบางทีมันจะไปอยู่ที่เช่นลมหายใจอย่างนี้นะคะหรือปัจจุบันของเราบางทีเออหัวใจเต้นมันมันยังมีแยกส่วนนะหลวงพ่อ
เออ
นะคะแต่
นั่นคือปัจจุบันในการปัจจุบันเป็นสมาธิเออ
เจ้าค่ะ แต่ทีนี้พออย่างเมื่อคืนเนี่ยพอโยมพอโยมเอา มันมัดเออ ดูแล้วก็ คือมันไม่ได้ท่องเลยนะหลวงพ่อมันเหมือนคล้ายๆมัน
เออ มันกลมกลืนไปกับธรรมชาติเออ
มันกลมกลืนว่าเฮ้ย ที่นี่แถวนี้เนี่ยนะมันเห็นเลยว่ามันอย่างนี้แล้วมันก็ออกไปอย่างนี้ก่อนแล้วมันดึงไปอย่างนี้ ไปตรงนี้ไปอย่างนี้
เออถ้าถ้าทำมันจะลงยังไงก็ช่างมัน
เจ้าค่ะ
แต่มันสบายแล้วกันเอาแค่นั้นแหละ
เจ้าค่ะ
นะ แต่ถ้าเกิด ถ้าบางคนนี่ปัญญามันยังไม่กว้างเนี่ยเอ้ยทำไมลงไม่เหมือนเดิมพอตั้งตัวนี้เข้ามาไม่ลงเลยตอนนี้ยุ่งกันใหญ่ นะ เอาลองทำดีกว่าแต่ละคนหาทางเดินเอาเห็นเห็นปลายทางก็เรียกว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วก็ทำเอา ก็ ภาษาใจออกมาเป็นภาษาพูดสื่อกันได้แค่นี้แหละ ตรงนั้นต้องทำเอง
หลวงพ่อคะถ้าเกิดนอนไม่ค่อยหลับอย่างเงี้ยเจริญมรรคก็ยังไม่หลับเนี่ยต้องทำยังไง
ก็เราไม่ได้บอกว่าเจริญมรรคแล้วให้มันหลับ
ค่ะ
เราเพียงแต่ต้องการพักผ่อนสบายสบาย ไม่หลับก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออก็เราก็เจริญมรรคให้มันอิ่มเอิบเบิกบาน พออิ่มเอิบเบิกบานใจมันจะโปร่งโปร่ง เราไม่ได้ตั้งเจตนาว่าหลับนะ ใจมันจะโปร่งโปร่งอิ่มเอิบเบิกบานเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
พอโปร่งโปร่งแล้วที่นี่เดี๋ยวนี้ เพราะไม่งั้นความคิดมันจะเกิด
ค่ะ
พอที่นี่เดี๋ยวนี้มันก็จะ ถูก กระตุกไม่หลงไปในกระบวนการความคิดและอะไรจะเกิดก็ค่อยมาคุยกัน
ค่ะเพราะส่วนใหญ่คือที่บ้านเนี้ยคือทานยานอนหลับกันทั้งตระกูล
<laughs> เอาเอาไม่เป็นไรอยู่นี่ไม่ได้ทานลองทำดู
ตั้งแต่คุณแม่ ค่ะ ค่ะ
นะเราเจตไอ้ตรงที่เราอยู่ในกรุงเทพเรากินยานอนหลับเพราะเจตนาเราจะหลับ
ค่ะ
แต่นี่เจตนาเราไม่ได้หลับเจตนาเราจะพักผ่อน
อืม
นอนพักผ่อน
คือไม่หลับก็ไม่เป็นไร
เออ ที่นี่เดี๋ยวนี้ดูที่ผลเป็นไง
ค่ะ
นะอ่ะลองทำมีเวลาอีกคืน กับวันที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบสี่
เอ่อยี่สิบห้าค่ะ
โอ้ยังได้สองคืน
สองคืนค่ะ
นะอ้าวได้คุยกันได้สองคืน
ค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะหลวงพ่อไอ้ที่โยมแอลพูดอย่างเงี้ยผมก็เคยเป็นนะ นิดนึง เห็นก็เห็นไม่เห็นก็ไม่เห็นที่โยมแอลบอกตื่นแล้วมันเป็นอีกอย่างนึงนะ นะคือเห็นไหมตอนนั้นเราไม่มีเราโยมแอลถึงได้มองเห็นว่ามันเหมือนไม่เป็นปัจจุบันเพราะสมัยก่อนถ้ายังไม่เคยวางจิตไปก่อนมันจะตื่นมาพร้อมกับเราเราก็เลยรับรู้แล้วอุปทานขันธ์มันเกิดนะแต่พอตรงเนี้ยสิ่งที่จะหายไปเลยคือการติดสบาย ถ้าเราตื่นมาเราก็เคยเจอแล้วเราก็งงๆแต่อยู่ไปสักพักหนึ่งดูไปเรื่อยๆก็ไม่ก็ทำไปเรื่อยๆแหละผลมันจะแสดงให้เห็นเองแต่สิ่งที่โยมแอลเห็นอะเราไม่รู้นะสำหรับเราเรามองเห็นอ้าวเราเหลือบกลับมาดูข้างในอะเราไม่ได้ดูไอ้อาการของจิตมันนะแต่เฮ้ยมันไม่มีเรานี่หว่าผมมีเราโอ้เออเหมือนเออปัจจุบันกับไอ้ที่นี่มันก็คนละแบบนะก็ ไกด์ไว้แค่นี้แหละก็แต่ละคนไม่เหมือนกันเออ
ก็ทำความเข้าใจเอาเองเพราะตัวนั้นความรู้สึกมันรวมอยู่ที่ตัวเองแล้ว ก็ทำความเข้าใจเอาเองเออ ลองทำก่อนดีกว่านะอ่ะแค่นี้แหละสาธุ